ต้องการเห็นตัวเองนะครับ ทุกๆกิจกรรมของโรงเรียน Non Sung ศรีธานีนะครับ ให้ไปกดที่ World Wide Web แล้วกดนะครับ YouTube หรือเปล่าครับ กดได้เลยนะครับ ไปกดที่กีฬาสีครับเย็นนี้ได้ดูแน่นอนครับว่าใครนะครับ มีสิวเม็ดใหญ่ขนาดไหน ฟันซี่ไหนเจอนะครับแม่ไม่ต้องห่วงครับ ดูได้เลยครับ ถ้าเปิดแล้วไม่เจอกิจกรรมตอนเย็นนะครับอมอุจจาระพ่นหน้าคุณครูได้เลยนะลูก อย่าไปรอนะครับอย่าไปรอตอนนี้สนามฟุตซอลก็สักครู่นะครับสักครู่นะครับ สักครู่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นนะครับทางฝั่งของตะกร้อลอดห่วงนะ ถ้าใครยังไม่มีแฟนครับสนใจตะกร้อลอดห่วงแล้วท่านจะมีคนห่วงหาท่านนะครับไม่ต้องห่วงครับมาเล่นได้เลยนะฮะ เป็นสีน้ำเงินนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็จะมีเสียงเพลงคอนะเดี๋ยวโอ้ โอ้โห เพลงนี้สมัย เมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะ มันมาเข้ากับหน้าตาผมก็ต้องเพลงเธอเพลงอะไรลักษณะนี้นะ เอา เอาละครับตอนนี้นะครับท่านอาจารย์พงศักดิ์ก็ได้ถ่ายกิจกรรมตะกร้อลอดห่วงนะครับตอนนี้วอลเลย์บอลชายสีเหลืองและสีเขียวนะครับตอนนี้มปลายว่ายังไง เดี๋ยวเราก็จะมีพิธีกรภาคสนามครับโอ้โห วันนี้พี่กิตนะครับเดินโชว์นะครับทางฝั่งของวอลเลย์บอลหญิงนะครับสีแดงกับสีเขียวนะครับ มาแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนักกีฬานะครับพี่ๆช่วยดูนิดนึงนะครับถ้านักกีฬาไม่พร้อมที่จะลงแข่งขันอย่าให้น้องๆลงนะครับเพราะว่า